สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมกราคม เดือนแรกของปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์สำรับแรกนะคะ คือศาสตร์ไพ่ยิปเอ่อ ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ยิปซี ศาสตร์ที่สองนะคะ คือศาสตร์ญี่ปุ่น คือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ และศาสตร์ที่สามนะคะ คือศาสตร์ไพ่ออราเคิล ไพ่แสงสุข มาดามจะ เอ่อ จะใช้ทั้งสามศาสตร์ในการเปิดพยากรณ์ มาดามขออนุญาต ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรและจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีปีใหม่ถึงสอง สองอย่างนะคะ ทั้งปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่จีน ดังนั้นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปีมะโรงเข้าสู่ปีมะเสง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทั้งสามศาสตร์จะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง จะดีกว่าปีที่แล้ว จะเฮงกว่าปีที่แล้ว หรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเกิดขึ้นบ้างไหมนะคะ โต๊ะมันเล็กไปสักนิดนึง เล็กกรีดไพ่ได้น้อยหน่อย มาดามจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดพยากรณ์ก่อนแล้ว จะเปิดเอ่อสำรับละสามใบนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่สามสำรับกับมาดามณัช ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะเรียนศาสตร์ไพ่สามสำรับเนี่ย คุณจะต้องเป็นไพ่ทั้งสามสำรับเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิด <coughs> ไม่ <coughs> มีความรู้ไพ่ยิปซีอยู่แล้ว มีความรู้ไพ่ออราเคิลอยู่แล้ว แล้วอยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเพิ่มเพิ่มด้วยก็ต้องเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะก่อนเนาะ เพราะมันเป็นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกและเป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเอง อ่ะ เรามาดูไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในช่วงของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ได้ไพ่หนึ่งดาบ ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎมีเกณฑ์ของการที่จะต้องสู้ต้องลุยกับเรื่องงานนะคะ เป็นการเริ่มต้นงาน เริ่มต้นงานใหม่ๆในช่วงเริ่มปีใหม่มีมีสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ และเป็นการเริ่มต้นที่ ท้าทายความสามารถค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างที่จะต้องเจออุปสรรคมากสักหน่อย ถ้าขยัน อดทนแล้วก็ไม่ย่อท้อซะก่อน ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นบอกได้เลยว่าในช่วง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณมีโอกาสที่จะตั้งตัวได้ มีโอกาสที่จะเฮงที่จะปังได้เลยทีเดียว เพียงแต่ว่าในเดือนมกราคมเนี้ย ถ้าคุณท้อซะก่อน มันก็จะไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นช่วงของการเหนื่อยนะ ลำบากนะ ต้องอดทนมากหน่อยนะ ไพ่ใบต่อมาได้ สองดาบ สองดาบก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า อย่างที่มาดามบอกในทีแรกไงว่า ได้ไพ่หนึ่งดาบ แล้วยังไม่ได้ไพ่สองดาบอีก นั่นหมายถึงทำอะไรต้องมีความมุมานะอดทน บางคนก็อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ บางคนก็อาจจะมีความอดทนค่อนข้างน้อย ทำไปแล้วรู้สึกเกิดความลังเลโลเลอยู่ในใจว่าเอาไงดี จะไปต่อหรือไม่ไปต่อดีไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกิน และอาจจะ ได้รับผลกระทบจากคนรอบๆข้าง อาจจะเป็นการที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คนนู้นพูดที คนนี้พูดที แต่เราไม่ได้ยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง ก็เล่นเอาหมดกำลังใจไปซะก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่มาดามบอกในตอนต้นว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ ต้องมีความมุมานะแล้วต้องมีความอดทนด้วย ไพ่ใบ ต่อมาได้ไพ่ Tower นะคะ ไพ่ Tower บอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเป็นช่วงจังหวะที่ถึงจะต้นปีมาก็จริงนะใจร้อนวู่วามนะคะทำอะไรเนี่ยอยากให้ได้ดั่งใจ อยากให้ได้เร็วๆ อยากให้สำเร็จเร็วๆ อยากให้เห็นผลเร็วๆ มันจะไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นทำอะไรมันอาจจะเจออุปสรรค มันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นถ้าใครใจเร็วด่วนได้ อารมณ์ร้อนนะคะ รอไม่เป็น มันจะพัง มันจะเสียหาย โดยเฉพาะการทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับใครที่ทำงานประจำก็ให้ระมัดระวังการที่เรียกว่า <coughs> การทุกถูกยุแย่จากคนรอบๆตัวคุณ บางครั้งการถูกถูกยุแย่ในที่เนี้ย มันเป็นการถูกยุแย่ที่คุณยังไม่ได้เห็นกับตาตัวคุณเองเลยว่า สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาบอกจริงหรือไม่จริง คอยตาม ถ้าไปคอยตามปุ๊บมันมีแต่พังกับพัง ถ้าเป็นเรื่องงานก็มีโอกาสที่จะหลุดออกจากตำแหน่งได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินก็อาจที่จะต้องมีเรื่องเสียเงินแบบ ปุบปับกระทันหันแบบไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักมีโอกาสที่จะจะแตกหักพังได้นะคะ อาจจะไม่ได้มาจากน้ำมือของคุณเองโดยตรง หรืออาจที่จะมาจากการที่ว่าไปฟังคนอื่นพูดมากเกินไป แล้วคอยตาม ก็อาจที่จะกลายเป็นว่าคุณเป็นฝ่ายที่ระเบิดอารมณ์ แล้วทำให้ชีวิตคู่ทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณพังลงได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่เอ่อ เขาเรียกว่าใครที่โสดอยู่ ใครที่โสดอยู่ในช่วงเนี้ย โสดต่อไปก่อนนะคะ ถึงมีคนเข้ามาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่มีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออก มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตาทั้งสองข้างเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภของชาวราศีกรกฎยังไม่มีนะ เรามาดูไพ่โคโคโรโนะเสริมอีกนะคะ ไพ่โคโคโรโนะได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบ ได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกรกันธาตุดินมังกรก็ธาตุดินนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะ เป็นไพ่ดีแต่ว่ามีมักมีปัญหา เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ถึงแม้ว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในไพ่ยิปซีบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องเสียเงินแบบปุบปับกระทันหัน แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ จะได้รับเงินก้อนโตหรือมีโอกาสที่จะทำงานแล้วมีรายได้ดีมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่มาดามบอก มันก็จะหมดไปกับหนึ่งหมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะ หมดไปกับหนี้สินระยะยาว หมดไปกับความขี้ใจอ่อนขี้สงสารการช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือคนในครอบครัวการช่วยเหลือคนที่เรารัก ก็อาจจะหมดไปกับตรงนั้นได้ถามว่าในช่วงเดือนมกราคมชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเดือดร้อนเรื่องการเงินไหมไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ แต่อาจที่จะมีปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่บ้าง อาจมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง ได้ไพ่ใบที่สี่สิบสี่ได้ราศีสิงห์และก็ราศีมีนนะคะ สิงห์ธาตุไฟมีนธาตุน้ำ <coughs> ขออภัยนะคะ บอกเลยว่ามาดามเป็นหวัดงอมแงมตั้งแต่วันที่มาดามไปไหว้พระเกี้ยวพระเขี้ยวแก้ว เมื่อตอนส่งท้ายปีเก่าก็ ช่วงช่วงวันคริสต์มาสอ่าช่วงวันคริสต์มาส ไปไหว้แล้วแดดเปรี้ยงมากแล้วทีเนี้ยเป็นหวัดเจ็บคอไอทั้งคืนที่สำคัญเลยคือตามาดามยังไม่ครบหนึ่งเดือนอ่ะแล้วหมอห้ามไออ่ะแล้วโหมันไอหนักมากยังคิดในใจเลนมันจะหลุดออกมาไหมถ้าหลุดออกมาคือตาบอดนะแต่ก็เสียวๆอยู่เพราะมันเจ็บๆเจ็บๆแป๊บๆมันไม่เหมือนข้างแรกที่ผ่ามันไม่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะการไอแล้วมันไปกระแทกทำให้เลนมันแบบเหมือนเหมือนกระแทก กระแทกกับอะไรนะ ผิวเยื่อตาเนาะมันเลยทำให้สนิทช้าลงอ่ะมาดูต่อนะคะใบต่อมาได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมีนราศีสิงห์ธาตุไฟราศีมีนธาตุน้ำไพ่ใบเนี้ยคุณจะมีพบเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเขาบอกว่าอย่าใจร้อนนะอย่าวู่วามนะคุณอาจจะใจร้อนมากเกินไปทำอะไรเนี่ยอาจที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงไม่ค่อยรับความฟังความคิดเห็นของผู้อื่นดังนั้นปัญหาเรื่องงานก็จะเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าเราอาจจะใช้คำพูดคำจาที่ตรงที่แรงเกินไปหรือเราอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรดูแบบมีอีโก้ไม่ค่อยแคร์ใครหรืออาจจะเป็นคนค่อนค่อนข้างที่จะเรื่องมากจุกจิกจู้จี้มากเกินไป โดยเฉพาะจุจุกจิกจู้จี้กับลูกน้องบริวารนะคะ ซึ่งจะส่งผลไม่ดีกับตัวคุณเลย หรืออาจจะจุกจิกจู้จี้กับคนที่เขาดูแลคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องการคนดูแล ต้องการคนที่เอาอกเอาใจ อยากให้มีคนดูแล อยากให้มีคนเอาอกเอาใจ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องการงานจะเกิดขึ้น ปัญหาเรื่องความรักอาจจะสาเหตุมาจากการที่เรียกว่าขี้หึงขี้หวงกันเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีกรกฎ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต่างๆ ที่ ต้องการการดูแลแบบใกล้ชิดแต่ดูแลอาจจะดูแลเราแบบไม่ค่อยดี หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่ห่างจากกันเกินไป หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรื่องความรักก็กำลังมีปัญหาสำหรับชาวราศีกรกฎ ส่วนเรื่องการงานจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาจากเขาบอกว่าให้ต้องระมัดระวัง อย่าไว้วางใจคนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวาร หรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาตีสนิทกับเรา เขาบอกว่าลูกน้องบริวารถ้าไว้ใจมากเกินไปก็จะทำให้เราอะเสียหายเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราอย่าใช้พระเดช ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ แต่ที่ดีที่สุดคือต้องลงไปดูงานด้วยตัวเราเอง ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ คุณอาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยนะคะ เป็นการที่เรียกว่าอย่าปล่อยปละละเลย อย่าไว้วางใจลูกน้องมากเกินไป จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ <coughs> ไพ่ใบต่อมา ได้ เอ่อ ไพ่ใบที่สามสิบสี่ ได้ราศีมีนและราศีพิจิกน้ำทั้งคู่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดีอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะอย่างเช่นว่าอ่ะไพ่ใบที่สองบอกอ่านไหนว่าเป็นไพ่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเขาส่วนไพ่ใบสุดท้ายเขาบอกว่าความรักหรือการเงินจะดีขึ้นมาได้ คุณจะต้องเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความขยันนะคะ ขยันมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการทำงาน เขาบอกว่าใช้ไหวพริบปฏิภาณนะคะ ใช้ความ เอ่อเขาเรียกว่า ใช้ความฉลาด ใช้ประสบการณ์ชีวิตในการดำเนินชีวิตในการทำงาน ในการ เอ่อ ดูแลครอบครัวหรือดูแลเกี่ยวกับเรื่องความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนอาจจะมีประสบการณ์เรื่องความรักค่อนข้างเยอะ อาจจะถูกแกล้ง ถูกกระทำ ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าถูกทำร้ายมาจากเรื่องความรัก ดังนั้นเอาประสบการณ์ตรงนี้มาแก้ไข ความรักของคุณจะดีได้ ถ้าคุณเอาประสบการณ์เก่าๆมาแก้ไข ปรับปรุงตัวเองและปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้น ตรงไหนที่เรารู้ว่ามันเป็นช่องรั่วช่องโหว่ของตัวเราที่ทำให้ปัญหาเรื่องความรักมันเกิดขึ้น ถ้าคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขซะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจ และสามารถเข้ากันได้เข้ากับคุณได้เป็นอย่างดี ก็จะเจอรักที่ดีได้ แต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคน อาจจะมีการยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองทำ อาจจะปรับปรุงแค่ช่วงโปรโมชั่น โปรโมชั่นของคุณอาจจะเป็นโปรโมชั่นแบบสั้นๆด้วยซ้ำไป จะให้ฉันเป็นตัวของเอ่อให้เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไปตลอดมันเป็นไปไม่ได้ พอวนกลับมาที่เป็นตัวของตัวเองแล้วมันเป็นตัวของตัวเองในในรูปแบบลบๆ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่มีคู่นะคะ ใครที่มีคู่แล้วมีเรื่องมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างไปมาแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่นะคะ จะเจอคนถูกอกถูกใจและเจอคนที่ดูดีมีฐานะสามารถ support ชีวิตคุณได้ แต่สำหรับใครที่ เอ่อโสดอยู่ยังไม่เคยมีคู่มาก่อน ยังไม่เคย มีคนรักเลย ก็ต้องเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ตรงนี้ เพราะว่าการที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป มักจะต้องเจอปัญหาเรื่อง เลิกลาหย่าร้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะมีเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเอาตรงนั้นมาเป็น มาเป็นประสบการณ์ แล้วรู้รู้ว่าจุดอ่อน จุดไม่ดีของเราคือเรื่องอะไร แก้ไขซะ แล้วคุณจะเจอคนที่ถูกใจและสามารถสานต่ออยู่ด้วยกันไปได้ยาวนานนะคะ หรืออาจที่จะอยู่ด้วยกันไปได้แบบชนิดที่เรียกว่าถ้าคุณไม่หมดโปรซะก่อน แต่ถ้าคุณหมดโปรแล้ววนกลับไปเป็นแบบเดิม ก็อาจที่จะเกิดปัญหาได้ แต่ในในที่นี้ใบสุดท้ายก็บอกว่าเรื่องความรักมันจะดี มันจะมีโอกาสดีได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเจอคนที่มีตำหนินะ เป็นคนที่เป็นเออเป็นคนที่ เป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายมาก่อนนะคะ <coughs> แต่ส่วนตำแหน่งเรื่องการงานเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่ให้การส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎอยู่นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎเอง ถึงแม้การเงินจะดีก็จริงแต่คุณเก็บเงินไม่อยู่นะ มันมีเป็นช่วงจังหวะที่จะมีรายได้ที่ดีเข้ามา เพียงแต่ว่ารายจ่ายของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นมีเงินเข้ามาเปรียบเสมือนเงินผ่านมือ คุณจะต้องมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไปหมดไปกับหนึ่งอาจจะหมดไปกับการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยของตัวคุณเองก็ได้ การเจ็บป่วยของคนที่คุณรัก อย่างเช่น พ่อแม่ ผู้มีพระคุณ คนรักของเรา ลูกหลานนะคะ อาจจะหมดไปกับค่าเชการเจ็บป่วยของคนที่เรารัก ที่เราจะต้องยื่นมือเข้าช่วย สำหรับชาวราศีกรกฎบางคนนะคะ ต้องบอกว่าบางคนการเงินของคุณ อาจจะเป็นแค่เพียงเงินผ่านมือ ถึงแม้จะมีเงินเข้ามาเยอะ แต่อาจจะเป็นแค่เพียงเงินผ่านมือ อาจจะไม่ได้หมดไปกับ ลูกหลานหรือคนที่เรารัก ก็อาจจะหมดไปกับยวดยานพาหนะ อย่างเช่นการเป็นหนี้สินระยะยาว อย่างเช่นผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะ มาดูไพ่ ออราเคิลกันบ้างว่าไพ่ออราเคิลจะขยายความว่าอย่างไรนะคะ อ๋อเดี๋ยวมาดูเรื่องสุขภาพก่อนเนาะสำหรับ ไพ่โคโคโลโนะเตือนชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎบางคน ใครที่มีอาการปวดหัวบ่อยๆอย่าปล่อยทิ้งไว้ ไปตรวจ นะคะไปตรวจดูว่า มีการเป็นเอ่อ ต้องบอกหมอถ้าสมมติคุณตรวจแล้วไอ้คุณคุณปวดหัวแล้วเนี่ยมันปวด up level ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างกินยาเม็ดเดียวเคยหายหลังจากนั้นผ่านไปสองเดือนสามเดือนละมาเริ่มไม่หายละ เริ่มจะต้องกินสองเม็ดเริ่มจะต้องกินสามเม็ดอย่าอย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าลูกค้ามาดามเป็นแบบนี้แล้วเส้นเลือดในสมองแตกและอายุยังน้อยอยู่ด้วยสามสิบต้นๆเองนะคะยังไม่ถึงสามสิบห้าเลย เส้นเลือดดำในสมองแตกเพราะฉะนั้นถ้าอาการปวดหัวผิดปกติ ให้ไปตรวจนะคะเพราะมีเกณฑ์ของการอาจจะเป็นความดันได้อาจจะมีเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังโรคที่ยืดเยื้อยาวนานรักษาไม่หายอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งบางคนอาจจะมีของการเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดบางคนอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับการที่ระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย การที่นอนไม่หลับเครียด เป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หายหรือเป็นภูมิแพ้ผิวหนังหรือเป็นภูมิแพ้เป็นพิษได้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกด้วยนะคะ อ่ะไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้างได้คนแก่ที่นั่งแล้วมือถือรีโมทในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่า คุณสามารถคุมเกมทุกอย่างได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนงานต่างๆเกมทุกอย่างคุณสามารถควบคุมได้ด้วยตัวคุณเองไพ่ใบต่อมาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องอะไรควบคุมได้ทั้งเรื่องปัญหาเรื่องความรักและเรื่องการเงินในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ในที่นี้เขาบอกนะคะว่าในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเนี่ยจะมองจะมองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินคุณสามารถควบคุมได้หรือในที่นี้ชาวราศีกรกฎมองว่าความรักของคุณเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยเงินนะคะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรืออาจจะเป็นการเข้าใจถูก สำหรับคุณเนี่ยมันเป็นความคิดของคุณเพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะเจอคนในลักษณะที่เห็นแก่เงิน มากกว่าความรักหรือบางคนเขาเห็นแก่ศักดิ์ศรีมากกว่าเงินก็ได้ดังนั้นมาดูไพ่ใบสุดท้ายจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่สิบนะคะได้เด็กที่นั่งนั่งเหงาเหงานะคะ มันเหมือนอาการของการที่เรียกว่านั่งเหงาเหงาอยู่กับแมวตัวหนึ่ง แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ขี้อ้อนเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากให้มีใครมารัก อยากให้มีใครมาอ้อนอยากให้มีใครมาห่วงใยเป็นช่วงจังหวะที่รู้สึกเหงาเหงาของชาวราศีกรกฎอยู่นะ เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่ามีความทุกข์แต่อาจจะไม่แสดงออก อาจจะอาจอาจจะแอบเก็บความทุกข์เอาไว้ แล้วคิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ แต่เมื่อยิ่งยิ่งคิดแบบนี้ยิ่งเกิดความทุกข์สำหรับชาวราศีกรกฎ ความทุกข์ของคุณอาจที่จะ ถ้ามามองถึงเรื่องงาน ความทุกข์ของคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าคุณทำงานอะไรก็ตาม มองที่ผลประโยชน์ มากกว่ามองที่ใจ คือคุณไม่ใช้ใจไม่ใช้ใจซื้อใจนะคะ หรือคุณอาจจะทำอะไรก็ตาม มุ่งมั่นมองแค่ผลประโยชน์อย่างอื่นฉันไม่สนใจใครทั้งสิ้น มันก็เลยจะทำให้คุณน่ะรู้สึก เหมือนอยู่เหงาๆแค่เพียงคนเดียว กับเอ่อการที่มีแมวอยู่ด้วยข้างๆ แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ที่ มีความซื่อสัตย์เหมือนสุนัขนะ แมวเป็นสัตว์ที่ต้องการการ ดูแล การเอาอกเอาใจ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นว่า คุณเองก็มีความทุกข์แต่คุณก็ยังต้องไปคอยเอาอกเอาใจคนนู้นคนนี้ เพราะว่าไอ้ความที่คุณคิดว่าเงินซื้อได้ มันจะทำให้คุณยิ่งทุกข์ใจนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องการเงินในในช่วงของเดือนมกราคม จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า คุณเห็นเงินเป็นใหญ่นะคะ หรือคุณทุกคนในโลกนี้มันก็ต้องเห็นเงินเป็นใหญ่แต่โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎเนี่ยเน้นเรื่องเงินเป็นใหญ่มากกว่าเรื่องจิตใจ อาจที่จะไม่สนใจใครหรือไม่แคร์ความรู้สึกใดๆของใครทั้งสิ้นคิดว่าเงินซื้อได้ เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงของเดือนมกราคม อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า คุณหาเงินได้ได้ง่ายนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการหาเงินได้ง่าย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเหลือเงินเก็บนะ เพราะเพราะในไพ่ไม่ได้บอกว่ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บ แต่หมายถึงการที่เรียกว่า คุณหาเงินได้ง่าย แล้วคุณก็เลยกลายเป็นว่า คิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ ในที่นี้มันมี Tower นะคะ ในไพ่ไพ่สำรับแรกมันมี Tower เกิดขึ้น ดังนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีหรือมันจะเสียหาย มันมาจากความคิด มันมาจากอารมณ์ มันมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคุณได้นะ ถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะพัง อาจจะจบ อาจจะเสียหายเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณ ช้าๆ ค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดให้รอบคอบ คุณอาจที่จะได้อะไรมาแบบปุบปับแบบไม่คาดคิด คิดว่ามันไม่น่าจะได้แล้ว แต่มันกลับจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมกราคม อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ถ้าใจร้อน ถ้าวู่วาม ตัดสินใจผิดพลาดแค่เพียงนิดเดียว ทุกอย่างจบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก สุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง อุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุในที่นี้อาจจะมีมีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้น เพราะอาจจะมีเกณฑ์ของการตกจากที่สูง และอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องสายตา บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการผ่าตัดตานะคะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับตา แต่ก็มีเกณฑ์ผ่าตัด อาจจะเป็นบางคนบายพาสหัวใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ วัยวุฒิของแต่ละคนด้วยว่า อายุของคุณมากน้อยแค่ไหน แต่บางคนอายุน้อยที่มาดามไปโรงพยาบาลไปผ่าตาเด็กอ่ะ ไม่กี่ขวบก็มีปัญหาเรื่องสายตาแล้วที่จะต้องผ่าตัดเพราะเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะ ดังนั้นน่ะเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎมาดามแนะนำนิดนึงนะคะหนึ่งนะให้ไปบริจาคเลือดแต่ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ให้ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพแล้วเสร็จแล้วพอทำ อะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเดินหาตู้บริจาคในโรงพยาบาลเลย แล้วหยอดตู้บริจาคจะหยอดมากหยอดน้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะว่ามีปัจจัยมากน้อยแค่ไหนและอธิษฐานนะคะขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันที่ล่วงเกินไปแบบโดยรู้เท่าถึงการก็ดีและไม่รู้เท่าถึงการก็ดีขอให้มารับผลบุญที่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้ได้กระทำ และขอให้อุปสรรคติดขัดโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้กระทั่งโพยภัยใดๆต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเลือดการที่จะมีเลือดตกยางออกเกิดขึ้นขอให้อย่าได้มีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็หยอดตู้บริจาคไปจากนั้นเราก็เดิน ออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปที่รถของคุณหรือเพื่อไปเรียกรถที่จะกลับบ้านเดิน ถึงประตูโรงพยาบาลตรงหน้าประตูที่เราจะก้าวออกจากธรณีประตูแล้วให้เราพูดว่าหายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะเป็นอันว่าแก้เคล็ดกันแล้วไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปที่โรงพยาบาลอีกให้เดินมุ่งตรงไปเลยนะคะ <coughs> ในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเขาบอกว่าในช่วง งวดกลางๆ กลางๆเดือนนะคะอาจจะเป็นงวดของวันที่ สิบหกไม่มีสิเนอะสิบหกก็เป็นวันครูอีก ก็อาจจะเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกรามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้นะคะแต่บางคนก็อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานบางคนก็อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยนะคะบางคนก็อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้าเพราะมันเป็นช่วงจังหวะของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเป็นช่วงมีเสน่ห์ดังนั้นอาจจะดึงดูดให้คนเข้ามา แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำไปแต่ถึงแม้จะมีการเกณฑ์ของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วก็จริงแต่บางครั้งบางช่วงอารมณ์ชาวราศีกรกฎอาจจะแอบไปนั่งคนเดียวแล้วเหงาเหงาเศร้าๆคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะคิดถึงคนที่ เออเราเคยเอาอกเอาใจหรือเขาเคยเอาอกเอาใจเราประมาณนี้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ศาสตร์ไพ่สามสำรับ ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ